แล้วก็อาการคำหมื่นนะครับ ผมมาดูครับ
น้ำตาของคำหมื่นนะคะยังไม่หยุดไหลเลยนะคะแม่แม่
นี่ครับ ยังยังไหลแต่ว่าถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมี ข่าวมาแจ้ง เอฟ ซี นะครับผม จะมีข่าว มาแจ้งบอกเล่าแจ้งนะครับผมพอดีนะครับผม หลายท่านก็จะทราบว่าคำหมื่น น้ำตาไหลอยู่นะครับผมยังเจ็บตาอยู่แล้วก็ยัง ออกไปไหนไม่ได้นะครับ ห้าม คือห้ามไปล่าเริงหรือว่าห้ามไปไป โดนแดดโดนลมอะไรประมาณนี้ครับผมผมก็เลยจะถือโอกาสโอกาสนี้นะครับ เปิดโครงการนะครับ ถือเปิดโครงการในวันจันทร์ พรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่ ที่หกนะครับผมวันจันทร์ที่หก พรุ่งนี้นะครับผมก็จะเริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม ผมก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่รักและก็เอ็นดูพังคำหมื่นนะครับผมฝาก อนุเคราะห์เมตตานะครับ เติมคะแนน ร่วมสมทบทุนสร้างบ้าน ทำกันศาสตร์ให้พังคำหมื่นนะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะสมทบทุน คนละเรียกว่าก็ได้ผมจะ ลงเลขบัญชีไว้ที่ใต้ นี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเลขบัญชีไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับให้ท่านทุกคนนะครับผมอยากจะอุดหนุนอยากจะช่วยเหลือในหลายๆช่องทางก็ได้นะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ตามที่ผมได้บอกไว้ว่าบ้านชัยมงคล ได้ปิดโครงการแล้วผมก็จะทำแต่ว่าตอนนี้บ้านชัยมงคลยังไม่ได้ปิดนะครับยังเหลืออยู่ ประมาณสองหมื่นถึงสองหมื่นกว่านี้นะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ก็ ไหลไหลบ้างไม่ได้ไหลบ้างนะครับผมก็เลยถือว่ามัน เราก็ต้อง เร่งเหมือนกันนะครับเพราะว่า คำหมื่นยังไม่หายนะครับ
น้ำตายังไม่หยุดไหลเลยใช่ไหมคะ
น้ำตายังไม่ไม่หยุดไหลแล้วก็ยังเจ็บตามานานนะครับเราเราก็ต้องจำเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าชัยมงคลเหลือน้อยแล้วนะครับชัยมงคลก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็เราก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ
เราก็ต้อง
บอกคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับสายบุญ ทุกท่านนะครับเมตตาคำหมื่นบัวตองด้วยนะครับวันจันทร์ที่หกนะครับ วันจันทร์ที่หกพรุ่งนี้นะครับผมเวลา
เราจะ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็เราก็จะเปิดร้านผลไม้ สมทบทุนทำการศาสตร์ให้กับ คำหมื่นนะครับผมก็เลยต่อมาฝั่งนี้ครับผมจะเป็นจะออกมาฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งซ้ายนะคะแม่แม่ฝั่งฝั่งที่เราเอาหญ้าไว้นะคะ
ครับผมฝั่งซ้ายนะครับ นะครับมีตรงนี้แหละครับเราก็
นี่นะคะ
มีงบประมาณนะครับคะแนนที่เรา ถามช่างแล้วก็ สอบถามมานะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนคะแนนที่เรา จะทำตรงนี้ เจ็ดหมื่นแต่ตอนนี้เหล็กแล้วก็ทุกอย่างปรับราคาขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดหมื่นถึงเก้าหมื่นนะครับผมก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับผม
ยังไม่รวมค่าแรงช่างใช่ไหมคะ
ครับรวมรวมรวม รวมรวมทุกอย่างเก้าหมื่นนะครับผม รวมค่าแรงช่างในเก้าหมื่นนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ คือเมื่อก่อนเราว่าเจ็ดหมื่นตอนนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณเก้าหมื่นนะครับ เก้าหมื่นรวมค่าแรงช่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ฝากทุกท่านทุกคนนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีข่าว มาแจ้งให้ทุกท่านทุกคนได้รับทราบนะครับผมแล้วก็อาการคำหมื่นนะครับผมมาดูครับ
น้ำตาของคำหมื่นนะคะยังไม่หยุดไหลเลยนะคะแม่แม่
นี่ครับ ยังยังไหลแต่ว่าถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับผม
นี่นะคะ
ดีขึ้น เพิ่งไปอาบน้ำทำความสะอาดมานะครับแล้วก็ใส่ยาให้ตามที่ผมถามหายาผมก็ไปซื้อยา แล้วก็ให้คุณหมอมาดูแล้วนะครับคุณหมอก็มาดูแล้วก็ให้พักผ่อนก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับ นี่ครับคือปกตินะครับปกติเวลาเขาเขาหลับตา
เป็นคราบ
น้ำจะไหลลงมาเลยนะครับนี่น้ำจะไหลลงมาเองเลย
ตรงที่ขาวๆนี่เป็นรอยน้ำตาใช่ไหม
นี่นะครับนี่เป็นรอยน้ำตา
เป็นคราบน้ำตานะคะแม่แม่เพราะว่าน้ำตาของคำหมื่นไหลมานานเนาะ
ตาน้ำตานะครับ ในมานานนะครับ
เกือบเท่าไหร่แล้วครึ่งเดือนแล้วใช่ไหม
อันนี้ สิบสิบห้าวัน
สิบห้าวันแล้วนะคะแม่แม่ครึ่งเดือนพอดีนะคะที่น้ำตาของคำหมื่นยังไม่หยุดไหลนะคะ
ครึ่งเดือนพอดีเลย บัวตองก็เริ่มไหลอีกแล้วนะครับบัวตองก็เริ่มแล้ว
เราจะไปดูบัวตองกันนะคะแม่แม่ว่า นี่นะคะบัวตองก็เริ่มไหลอีกแล้วนะคะแม่
บัวตอง เริ่มไหลแล้ว ไม่เช็ดออกนะครับเริ่มเริ่มจะไหลอีกแล้ว
นี่นะคะ เราเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะคะ เพิ่งทายา
ตามที่คุณหมอบอกตามที่คุณหมอบอกช้างเชือกนี้บัวตองนี้เป็นช้างแพ้แสงเพราะว่าช้างตาแห้งนะครับ
แพ้แสง
ตาแห้ง ก็ ต้องทำแล้วครับผมถึงเวลาต้องทำให้เขาแล้วนะครับ
ถึงเวลาที่เราจะต้อง ทำให้น้องๆช้างของเรานะคะ นี่ฝั่งฝั่งขวาใช่ไหม
ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่บัวตอง
นี่นะคะ บัวตองจะไหลสองข้างเลยนะคะแม่แม่แต่ว่าไหลไหลไม่มากใช่ไหม
ไหลหมดไหลทั้งสองข้างแต่ว่า แต่ว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ร้ายแรงเหมือนกับเหมือนเพราะว่า
เหมือนคำหมื่นเนาะ
ตาไม่ได้มีแผลไม่ได้มีแผลไม่ได้มีอะไรแค่
ดวงตาแห้งเขาเรียกดวงตาแห้งนะคะแม่แม่
เรียกตาแห้ง ตาแห้ง
แต่คำหมื่นของเรานะคะจะเป็นที่ดวงตาฝั่งที่เสียนะคะแม่แม่
ก็ ครับเป็นดวงตาของที่เสีย
ก็เลยทำให้ ไหลไหลนาน นี่นะคะ นี่หยดแล้ว
จริงๆเลยครับ
หยดติ๊งๆเลยนะคะเวลาเวลาเรา ลืมตาใช่ไหมเวลาหลับตา
เวลาเขาลืมตาเวลาเขาลืมตาเล็กๆน้อยๆน้ำตาจะไหล
นี่นะคะ
ถ้า
เป็นหยดอย่างนี้เลยนะ
ถ้าถ้าเขาหลับจะไม่ค่อยไหล
นี่นะคะ เขาจะหลับตาไว้เป็นแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเขาลืมเสร็จ หลับอีกครั้งก็น้ำตาก็จะไหลพรากลงมาเลยนะคะรอยที่ขาวๆนะคะเป็นรอยคราบน้ำตาของคำเหมินนะคะ ทำให้คำหมื่นของเราไม่ค่อยลืมตา ฝั่งข้างซ้ายเท่าไหร่นะคะ
นะครับเรา เราจะ ทำตรงนี้นะครับเราจะ
เราจะทำกันศาสตร์ตรงนี้นะคะ
เพิ่ม
เพิ่มต่อจากเสาตัวนี้นะคะ
เสานะครับ เสาห้าต้นนะครับเสาห้าต้นก็ สามพันห้าร้อย คะแนนนะครับ ท่านใดที่อยากจะจับจองเสาก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมเสาก็ต้นละ สามพันห้าร้อย คะแนนเท่าเดิมนะครับ เราจะ ทำห้าต้นนะครับเสาห้าต้นนะครับ ก็มีคุณป้าต้อมจองมาแล้วหนึ่งต้นนะครับผมจองแล้วหนึ่งต้นก็เหลืออยู่สี่ต้นท่านใดอยากจะจองเสา ช่วยกันศาสตร์บ้านพังคำหมื่นก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็มา บอกข่าวเล่าแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ที่รักและก็เอ็นดูน้องช้างเอ็นดูพังคำหมื่นนะครับที่อยากจะร่วมสร้างร่วมทำกันศาสตร์ให้กับคำหมื่นนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ วันจันทร์ที่หกพรุ่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมเสาที่เราจะตั้งก็ห้าต้นนะครับ ก็มีคนหนึ่งจองแล้วหนึ่งต้นนะครับต้นละ สามพันห้าร้อย คะแนนท่านใดอยากจะจับจองเสาหรือว่าอะไรก็ แจ้งเข้ามาได้เลยครับที่ ไอ ดี ของผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ หรือว่าจบคลิปแล้วจะมี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทร ทุกคลิปเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ